สวัสดีค่ะ ที เค Tarot นะคะ เรามาวันนี้เรามาเลือกไพ่กันเรื่องที่ว่าธีมปีหน้าหลักๆของเราจะเป็นในเรื่องของอะไรนะคะ ต้นปีกลางปีแล้วก็ปลายปี ลองทำสมาธิแล้วลองมาเลือกกันนะคะ ตามหน้าไพ่แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะว่าหน้าไพ่ที่เห็นนะคะ ไม่ได้มีความหมายอะไรกับตัวกองไพ่นะคะ แค่แบบหาภาพสวยๆมาให้ลองเลือกกันเฉยๆกองที่หนึ่งนะคะ สุขสมบูรณ์แน่เป็นรูปนกประมาณนี้มีสายรุ้งด้วยอ่ะกองที่สองนี่จะเป็นริบบิ้นการตัดริบบิ้นนะคะ แล้วก็กองที่สาม ทำตามแผนการของเราเลยอืมเนี่ยค่ะ ลองเลือกกันดูกองที่หนึ่ง สอง แล้วก็กองที่สามนะคะ ว่าธีมปีหน้าหลักๆของเราจะเป็นอะไรค่ะมาเริ่มดูกันของกองที่หนึ่งก่อนเลยเนาะขออนุญาตเก็บ อืม ปีนี้รู้สึกว่า ปีปัจจุบันนี้นะคะ รู้สึกว่าคุณอาจจะแบบทำอะไรที่ซีเรียสจริงจังกดดันหรือแบบ อะไรที่เอออยากคือมีโปรเจกต์เยอะก็ได้หรืออาจจะอะไรที่แบบว่าอยากทำนู่นทำนี่คือมีกิเลสเยอะมีความอยากได้เยอะอะไรประมาณนั้นหรืออะไรทำอะไรที่แบบว่าเออซีเรียสจริงจังคอยวางแผนตลอดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นผู้หญิงก็บอกเลยโคตรบ้างานมากๆเออไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะบ้างานมากๆผู้ชายอาจจะแบบเออต้องไปเกี่ยวข้องอะไรกับเจ้านายผู้หญิงก็ได้หรือว่าทำงานร่วมกับผู้หญิงที่บ้างานอะไรอย่างเงี้ยเออมีความคิดที่จะแบบวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีก็ได้บางคนอาจจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ที่จะต้องใช้แบบว่าความซีเรียสจริงจังอืมนะแล้วในปีหน้าเป็นยังไงอ๋อปีหน้าของคุณขึ้นไพ่ใบแรกก็เป็น The Death เลย The Death ไม่ต้องกลัวนะคะ The Death เป็นอะไรเป็นการแบบเปลี่ยนเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยคือมีการเปลี่ยนแปลงไปอุ้ยที่คิดว่าน่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีด้วยนะเพราะไพ่ออกมาค่อนข้างดีคือมี The Judgment มีเก้าถ้วยต้องบอกเลยว่าเออ Judgment นะคะมันจะเป็นไปตามโชคชะตาก็ได้หรืออาจจะแบบว่าสมมติคิดหวังอะไรอาจจะแบบได้อีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าเหมือนแบบเออให้ทำให้ดีที่สุดเออไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามาเปลี่ยนแปลงเออสมมติบางคนอาจจะโดนให้ออกจากงานหรือบางคนอาจจะลาออกจากงานอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นการที่แบบเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหรือบางคนอาจจะได้ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับพวก เอ่ออะไรนะพวกปิโตรเคมีพวกน้ำมันหรือว่าโครงสร้างอะไรใหญ่ๆหรือแบบทำเกี่ยวกับอะไรที่เอ่อ โรงพยาบาลวัดหรือว่าคนตายอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เออแต่ว่าจะอาจจะได้ทำกันหลายคนอะไรอย่างเงี้ยนะเออแต่สุดท้ายแล้วอะก็คือแบบ มัน ค่อนข้างน่าจะเป็นในที่พอใจค่อนข้างมีความสุขอะคือปลายปีคุณเป็นเก้าถ้วยอะเออเก้าถ้วยคือแบบอืมก็พอใจแล้วในสิ่งที่ทำมามีความสุข happy อะไรอย่างเงี้ยอยู่กับแบบเออปัจจุบันอืมแต่ในช่วงต้นปีก็ค่ะระวังเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าต้องบอกเลยว่าก็น่าจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีอยู่นะก็คือแบบเออต้นปีปีที่แล้วก็หนักมาปีนี้อีกอืมก็ลองดูนะคะอย่าคาดหวังจะได้มากกว่าที่คาดหวังเนาะอาจจะได้รับคำตอบหรืออาจจะได้รู้คำตอบรู้แนวทางอะไรที่ในช่วงปลายปีคือเป็นอะไรที่แบบเออถูกใจพอใจของคุณแน่นอนน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้โอเคค่ะจบไปแล้วสำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูกองที่สองกัน คนที่เลือกกองที่สองนี่ริบบิ้นอันนี้นะคะ อืมโอ้ ต้องบอกว่าปีปัจจุบันน่ะเออของคนปีเอ้ยของของของที่เลือกกองที่สองนะคือเอาจริงๆคุณเพิ่งย้ายงานมาหรือเปล่าหรือมีการซื้อบ้านซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าแล้วก็แบบอาจจะได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับพวกกับต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เออปีนี้ค่อนข้างดีเลยนะคือรู้สึกแบบ fulfill รู้สึกแบบเติมเต็มเงินก็มีเงินนี่คือมาจากการทำงานอะเออทำยิ่งทำยิ่งได้อะไรอย่างเงี้ยอืมก็ปีนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะอุ้ยแต่ปีหน้าดีมากกว่าอีกอะคือการงานมีการขยับขยายช่วงต้นปีอะมีเงินเข้ามาเป็นก้อนเลยอะมีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำอืมอาจจะได้โบนัสก้อนใหญ่ก็ได้นะคะสำหรับใครที่รออยู่หรือบางคนอาจจะแบบเออถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวนะต้องบอกเลยว่ามีการขยับขยายอาจจะขยายสาขาเออแต่ว่ารู้สึกว่าคุณทำแต่งานหรือเปล่าอะจนแบบ อืมไม่มีเวลาที่จะมีใครหรือเปล่าเออ อืมเพราะว่ามันเป็นไพ่แบบ เก้าเหรียญก็แบบสวยๆโสดๆอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะแบบเออมีความสุขกับการทำงานการหาเงินคือเอาง่ายเลยว่าเรื่องเงินของคุณในปีหน้า ไม่ ไม่คือแบบ perfect อะเออทุกอย่างแบบตั้งแต่ต้นปีเลยอะแบบมากับพร้อมแบบกองเงินแต่ว่ามาจากการทำงานมาจากความสามารถของตัวเองนะอาจจะไม่ใช่แบบลาภลอยโชคลอยอะไรอย่างนี้นะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะช่วงกลางปีอาจจะมีการขยับขยายทั้งในเรื่องงานจะมีการติดต่อสื่อสารคือแบบเรื่องงานพุ่งกระฉูดเรื่องเงินก็พุ่งกระฉูดหุยปีหน้าเป็นปีทองของคุณจริงค่ะสำหรับคนกองที่สองจบไปแล้วค่ะเดี๋ยวมาดูกองที่สามกัน นี่คนที่เลือกกองที่สามนะคะทำตามแผน เรามาดูกัน อืมปีนี้รู้สึกว่าจะเที่ยวบ่อยเนาะโอ้แล้วก็แบบ มีเรื่องของการที่จะต้องตัดสินใจไม่รู้ว่าจะตัดสินใจแต่งงานลงเอยอะไรกับใครเปล่าจากที่แบบว่าเมื่อก่อนนี้แบบหลั่นล้าท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเออพอเจอคนที่ใช่ก็แบบโอ๊ยตัดสินใจละฉันจะหยุดอืมหรืออาจจะแบบปีเนี้ยค่อนข้างเป็นที่รักอะเออคือมีความสุขอะได้ทำอะไรกับแบบอยู่กับตัวเอง enjoy ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรเกี่ยวกับพวกเรื่องของเทคโนโลยีการวางแผนแล้วก็ทุกอย่างน่าจะเป็นเป็นไปตามแผนได้รับความร่วมมืออะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างดีเผลอๆปีเนี้ย คนที่เลือกกองเนี้ยน่าจะแบบมีแฟนมีคู่แล้วก็อาจจะแบบเออถึงขั้นแบบแต่งงแต่งงานอืมอุ้ยชัวร์เลยเนี่ย The Lover ก็ขึ้นอืมโอ้ยแต่ในช่วงกลางปีอ่ะปีหน้านะคะต้องบอกว่าในช่วงต้นปีอ่ะค่อนข้างดีอย่างหนึ่งนะก็คือแบบว่าเหมือนฟ้าเปิดอ่ะจะทำอะไรก็ได้เป็นช่วงที่มีเสน่ห์น่ารักเออสมมุติถ้ามีคนรักแล้วก็อาจจะเออรักมากันยิ่งขึ้นหรืออาจจะแบบว่ามีใครอีกคนหนึ่งเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็ระวังให้ดีเพราะ The Lover ค่ะแบบบางที่ก็จะเป็นแบบว่าเออเหมือนเป็นรักทางเลือกมีเอ่ออะไรให้ต้องเลือกอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะหมายถึงว่ามีโอกาสดีๆเข้ามามีคนดีๆเข้ามาอะไรเงี้ยทำให้ต้องเลือกเพราะว่ากองที่เอ่อใบที่สองค่ะมันจะเป็นห้าดาบห้าดาบอาจจะหมายถึงว่าปัญหาความขัดแย้งหรือการแบบ เอ่อทิฐิการเอาชนะปัญหาปากเสียงอะไรอย่างเงี้ยอืมหรือว่าปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงกลางปีนะระวังเรื่องคำพูดคำจาระวังเรื่องอารมณ์เออถ้าเป็นไปได้ ลดทิฐิได้ก็จะดีหรืออาจจะหมายถึงว่าบางคนอาจจะแบบ ต้องไปฟาดฟันแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ แต่สรุปแล้วก็คือแบบเหมือนแบบอารมณ์ที่แบบฉันต้องทำงานที่แบบคนเดียวหรือโปรเจกต์นี้อะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนแบบว่าสมมติเขาให้งานมาเป็นกลุ่มอะสุดท้ายแล้วแม่งเออเหลือเหลือตัวเรานี่แหละทำอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยอืมในช่วงปลายปีอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามาแต่ว่าคุณสามารถจัดการได้แน่นอนเนี่ยปีหน้าให้ระวังในเรื่องของความคิดคำพูดคำจาอะไรที่แบบมันโผงผางอะไรอย่างเงี้ยเออหรือความใจร้อนก็แบบคำดาวลงนิดนึงเนาะเออแล้วก็ น่าจะไม่ได้มีอะไรที่หนักหนานอกจากเรื่องของทิฐิคำพูดคำจาอืมก็ขอให้คนที่เลือกกองที่สามโชคดีนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ